บอกก่อนว่าพิธีกรไม่ได้เหนื่อยพูด <laughs> พิธีกรเหนื่อยเต้น นะคะเต้นรอวันนี้นะคะออฟจากสำนักงานสภาวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีนะคะแล้วก็น้องแบงค์นะคะจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีค่ะน้องแบงค์คะวันนี้เราพามาชมตลาดมอญกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ธนากรเก่าทองครับ แบงค์ครับ
ค่ะ แบงค์เราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละร้านมีอะไรบ้างพี่ถามหน่อยว่าร้านค้ามีกี่ร้านค้าเอ่ยที่ตลาดซาโมน
เอ่อร้านค้าในตลาดซาโม่นนะครับ มีประมาณ ห้าสิบ กว่าร้านนะครับ
แต่แต่เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เพียงแค่ชาติพันธุ์ชาวมอญอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นตลาดวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ
ก็คือมีหลาย ๆ ชาติพันธุ์เอ่อมาร่วมขายของกันนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะไปทางโน้นเนาะอ่าน้องแบงค์เราไปดูแต่ละจุดดีกว่าบอกว่านอกจากตลาดซาโม่นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าตลาดมอญเมืองระโวก็ยังเป็นกลุ่มตลาดของชาติพันธุ์ที่มีความหลากหลายในเขาเรียก
ใช่ครับ
ชาติพันธุ์ที่มาขายใช่ไหมคะเอ๊ะพี่เห็นมีดาวๆด้วยเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ร้านแรกร้านอะไรคะพี่แบงค์
ใช่ครับ เอ่อมี อาหารแรกร้านแรกเป็นน้ำอัดลมโบราณนะครับ น้ำจรวด
ค่ะ มีน้ำกล้วยด้วยนะไม่เคยเห็นกล้วยหอมเลยแล้วก็มีในเรื่องของทานแอปเปิ้ล
ใช่ ใช่เอ่อ เด็กเด็กสมัยใหม่จะได้เห็นนะครับว่าน้ำน้ำอัดลมโบราณเป็นเป็นยังไง
ค่ะ รสชาติเราขายนี่ราคาไม่แพงแก้วละเพียงยี่สิบบาทเองหรือถ้าบอกว่าจะกินเป็นทูโทนก็สามสิบบาทนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ หากินยากแล้วในปัจจุบัน
ค่ะอันนี้ก็เอามานำให้เขาเรียกว่าสิบวัดถ้ามานี่จะเจอน้ำอบรมโบราณแน่นะคะอันนี้ต่อไปค่ะพี่แบงค์คือ
ใช่ ต่อไปเป็นข้าวจี่นะครับข้าวจี่โบราณ
ข้าวจี่นี่มีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ จุจุ
เอ่อ
จิ
ข้าวจี่ใช่ไหมครับก็ทำมาจากข้าวเหนียวแล้วก็นำมาชุบไข่
ค่ะ
อ่าแล้วก็โรยเกลือใช่ครับแล้วก็นำมาย่างให้หอมนะครับเป็นอาหารที่กินในช่วงหน้าหนาวนะแม่เนาะ
นี้ ค่ะก็บอกว่าหลากหลายรสชาติหลากหลายอาหารทางวัฒนธรรมนะคะแล้วอันนี้ก็นี่ก็สมัยใหม่ไปนิดนึงใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นปิ้งย่างนะคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรแหนมใช่ไหม
มีแหนมมีปลาหมึก
มีแหนม
แล้วก็มีเอ่อใช่ใช่ครับ
ค่ะ ไข่ปลาหมึกมีปลา เอาถ้าใครหิวมาทีเดียวจบ
มี ใช่ใช่ครับแซ่บแซ่บแซ่บเสดิร์ดร้านนี้แซ่บเสดิร์ด
แซ่บเสดิร์ดนะคะต่อไปค่ะเป็นลูกชิ้นโบราณน้องแบงค์มีทั้งเอ็นหมูเอ็นเนื้อแล้วยังมีขนมอะไร
ใช่ครับ อ่าขนมข้าวต้มคลุกครับ
แปลกๆโอ้ขนมข้าวต้มคลุก
ข้าวต้มคลุกใช่
ข้าวต้มลูกโยนแต่ว่าไม่ได้ใส่ที่เขาแบบประเพณีโยนใช่ไหม
อ่าเหมือนกันเหมือนกันแต่อันนี้เราเอามาทำเรามาคลุกมะพร้าว
แต่ว่าเราเอามา แล้วเราก็เปลือยให้เห็นเลยเป็นข้าวต้มนะคะรสชาติน่าจะหอมหวานมากเลยเพราะว่าดูจาก
ใช่ ใช่ครับ อ่า
เขาบอกว่าชิมได้ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวแม่หนูเหมานะแบบนี้ต่อไปค่ะเป็นวุ้น
เป็นวุ้นหอมปากหอมคอเป็นวุ้นแฟนซีนะครับร้านนี้
หอม ค่ะ ค่ะ
เอ่
ชื่ออยู่แล้วแล้วก็เป็นชื่อดังแล้วบอกว่าออกหลายรายการเลยนะเขามีแฟนคลับตามมาทุกปีบางปีนี่ทุ่มหนึ่งหมดแล้ว
ใช่ขึ้นชื่อครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ เป็นร้านที่ฮอตที่สุดในตลาด
อ่าต้องตามนะคะแล้วบอกว่ามีหลายเขาเรียกว่าหลายรสชาติที่ผ่านมาก็คือทุกวันไม่ซ้ำกันเนาะต้องมาซื้อทุกวันนะคะต่อไปค่ะพี่แบงค์ด้านนี้กุ้ยช่ายนะคะสวัสดีค่ะ
ด้านนี้เป็นขนมกุ้ยช่ายครับแล้วก็ข้าวหลามต้นอ้อ
โอ้ยข้าวหลามต้นน่ารักมากเลย
ใช่ข้าวหลามต้นอ้อหายากนะครับ
ข้างในมีไส้จริงๆใช่ไหมคะ
ข้าวหลามต้นอ้อธัญพืชนะคะ ข้างในมีเม็ดธัญพืช
อ่าเดี๋ยวให้ present หน่อยค่ะ
ข้าวหลามต้นอ้อค่ะข้าวหลามต้นอ้อที่มีธัญพืชอยู่ด้านในของกระบอกต้นอ้อนะเจ้าค่ะอ่าเชิญรับประทานได้นะคะมัดละยี่สิบเก้าบาทสี่มัดร้อยเจ้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ
ข้าวหลามต้นอ้อเจ้าค่ะ
้พอดีคำสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักด้วยนะคะเป็นสมุนไพรเป็นสุขภาพแล้ว
ใช่ค่ะ
หนึ่งคนต่อหนึ่งกระบอก
ก็ พอคำหนึ่งคนหนึ่งของนะคะน้องแบงค์แล้วก็นี่เป็นกุ้ยช่าย
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายตุมตาม
นะคะ กุ้ยช่ายตูมตาม present หน่อยค่ะพี่ตูมตาม
กุ้ยกุ้ยช่ายตุมตามครับ มีปากหม้อกุ้ยช่ายปากหม้อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสาคู
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีพุทราเชื่อมโบราณ
ปกติ
บอกว่า
ครับ
ขายที่ไหนมั่ง
ปกติขายบิ๊กซีหนึ่งนะครับบิ๊กซี
อ่า
ตรงบิ๊กซีหนึ่งนะคะบิ๊กซีสองแล้วนะ
สองบิ๊กซีสองนะครับ ครับร้านร้านเจ้าเดิมบิ๊กซีสองนะครับ
ค่ะก็หารู้ก็ได้นี่ตรงใกล้กับลานแสดงละครลิงเลยมาชมปุ๊บหิวนี่มาทานได้นะคะ
ครับ เวทีลิง อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ต่อไปนะคะก็ยังมีในส่วนของร้านอิสลามนะคะ
ใช่ครับเป็นร้านของอิสลาม
ที่ ตอนนี้เขามาลงปีนี้ปีแรกด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้หอมมากเขาเรียกว่าอะไรคะพี่แบงค์
เป็นน้องใหม่เลยน้องใหม่เลย อันนี้เป็นเนื้อย่างนะครับ
ค่ะ
เนื้อเนื้อโคขุนย่างของพี่น้องชาวอิสลามนะครับ
บอกว่าการันตีความอร่อยมาเสิร์ฟเองนะคะเพ่ราะว่าเป็นเจ้าของรสชาติมาเลยนะคะ
ใช ครับ ถูกต้องครับ
นี่หอมๆอย่างนี้ไม้ละสิบบาทเองพี่แบงค์แต่ใหญ่นะไม้ชิ้นใหญ่มากแล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดพร้อมข้าวเหนียวพร้อมเสิร์ฟนะคะอีกร้านหนึ่งบอกว่าล้างหม้อไปแล้วค่ะ
หมายละสิบบาทอร่อยแน่นอนนะครับ หมดแล้วหมดไปแล้วซุปเนื้อหมดแล้ว
กับซุปเนื้อ ไม่ใช่มีแค่เพียงซุปเนื้อตอนนั้นที่มามีซุปไก่ให้ด้วยนะสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อนะคะแต่บอกว่าหมดหม้อพี่แบงค์นี่แล้วก็ข้าวหมกไก่เขาบอกว่าข้าวหมกไก่เนี่ยข้าวใช้ข้าวจากอินเดียใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะใช้ข้าวอินเดียค่ะ
มา โอ้โหมาเขาเรียกเครื่องเทศมาจากอินเดียเราไม่ต้องห่วงเลยอ่ะเจ้านี้การันตีความอร่อยอยู่ที่ถนนใหญ่
มาไกลมาไกล
หน้าต่างๆนี่ทานได้หมดเลยค่ะ
ของเราเอง ค่ะ
มีมีมีหน้าอะไรบ้างครับแม่
อ่า ไก่ทอด
มีไก่ทอด
มีหน้าไก่ทอด
กะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อ
แกงแพะ
แกงแพะ
มัสมั่นไก่แอ้กะหรี่ไก่แล้วก็มัสมั่นเนื้อ
อ๋อ แกงกะหรี่ไก่มัสมั่นไก่อ๋อ
นะคะ
โอ้สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อก็มีไก่ให้เลือกด้วยนะ
มีไก่ใช่
ค่ะ
คะแล้วรสชาติเนี่ยวันต่อวันไม่ต้องห่วงเลยนะ
ครับ ใช
แล้ว
่
คะ
ตัวไฮไลท์ของเราตัวท็อป
อ่ากะเพรา
ไฮไลท์ก็คือกะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อข้าว
เนื้อ
ค่ะโอ้ข้าวเหลืองเป็นข้าวของอินเดียเขาเรียกว่าข้าวปลา
เหลือง ตัวท็อป ข้าวมัสมั่นตี
ข้าวพัสตีนะคะ
มัสมั่น
ค่ะ
เป็นข้าวที่นำเข้าจากอินเดียและอันนี้เลยห
ขอบคุณมากค่ะ
ต่อมาเป็นโรตี
นูชอบมาก โรตีเพียงชุดละสิบบาทใส่นมเยอะๆพี่แบงค์ใส่นมให้ดูหน่อยค่ะ
ถูกมากครับถูกมาก ชุดหนึ่งสิบบาทถูกมากนะครับ
แล้วมีมัตตบะกล้วยด้วยนะ
ใช่ ครับ
แล้วก็มีหลายไส้แต่ตอนนี้คือบอกเลยว่าเรามาดึกไปหน่อยหมดแล้ว
หมดแล้วน้องทำไม่ทันแล้ว
ค่ะต่อไปนี่เห็นบอกว่าเป็นไฮไลท์ด้วยพี่แบงค์ที่บอกว่าของอิสลามนี่คือต้องมาเลยคือ
ชาชักครับ นี่เห็นไหมชาชักเห็นไหม
คนชักได้ไหมคะ นะเฮอทุรีราโอ้
น้องโชว์โชว์ลีลาเป็นไง
ยพี่เสี่ยวซักเสื้อผ้าให้น้องจังเลยโอ้ยชักค่ะชัก
ชาชักที่ลพบุรีหาหาทานยากนะครับ
อ่าราคามันต่ำไปเนาะ
ต้องพี่น้องชาวลพบุรีเท่านั้นใช่
ลีลาการชักใครอยากเห็นนะคะบอกว่าดูผ่านเพจแล้วบอกว่ามาชักกันอีก
เชิญด้านเชิญด้านในครับด้านด้านในตลาดซาโมนเลยนะครับ
แปดวัน ด้านในเลยนะคะตลาดซาโมนนะคะจะมีชาชักด้วยการันตีหลายรางวัลและรางวัลชนะเลิศในงานกาแฟและเบเกอรี่นะคะโอ้โหน้องแบงค์เรียกว่ารางวัลคุ้มกับดูลีลาแล้ว
อยู่มุมด้านในนะครับ ใช่ แค่ลีลาก็กินขาดแล้วครับ
กินขาด
แค่ลีลาก็รู้แล้วว่าอร่อยแน่นอน
เด็ดค่ะร้านนี้ถือว่าเด็ดนะคะต่อไปค่ะเราก็มีในเรื่องของน้ำสมุนไพรแล้วก็ขนมจีนนะคะมีร้านยาและขนมจีนแม่
ใช่ เรามา ขนมจีน ขนมจีนแม่วันลานะครับเจ้าเด็ด
วลาเนาะ
แม่วันลาเจ้าเด็ดครับ
มีอะไรบ้างคะพี่แบงค์
เอ่อมีน้ำยากะทิน้ำยาป่าแกงเขียวหวานแล้วก็
น้ำพริก
อ่าน้ำพริกครับ
โอ้เจ้าดังของลพบุรีวันนี้มาออกร้านที่ตลาดซาโม่นเนาะตลาดของชาติพันธุ์ด้วยนะคะเราโอ้โหจะทำยังไงดีพี่แบงค์ซ้ายขวามีแต่ร้านค้า
เจ้านี้ใช่ใช่ครับ ใช่ อ่าเดี๋ยวเราเดินเราเดินทางซ้ายก่อนแล้วเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับมาใช่
เมื่อกี้เรายังไม่ได้เดินตรงกลางเลยนะ เดินขวาแล้วเราก็เดินตรงกลางพี่แบงค์ร้านเยอะอยากไม่กี่ร้านค้านะ
ร้านค้าที่ตลาดซาโม่นเรามีประมาณห้าสิบกว่าร้านนะครับ
เดินยังไงคืนนี้ให้หมดอะแบงค์
เราต้องชิมตั้งแต่ร้านแรกเลยนะครับ
พี่ว่าเราจะอิ่มกันวันพรุ่งนี้เลยนะต่อไปค่ะสถาพรก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออยุธยาอยุธยายังยงมาที่นี่เลยเหรอ
ใช่
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวปากหม้อน้ำต้มยำเข้มข้น
ที่อยู่ลพบุรีครับผมอ๋ออยู่ลพบุรีอยู่ลพบุรีเป็นสูตรอยุธยา
และก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ อ๋ออยู่ลพบุรีสูตรอยุธยาก็พ่อค้าใส่ชุดมอญขนาดนั้นจะเป็นคนอยุธยาได้ไงแล้วไงบอกว่าอร่อยมากนะน้องแบงค์บอกว่า
อ่าใช่ครับ หนึ่งเดียวในลพบุรีนะ หนึ่งเดียวในลพบุรีด้วยพ่อค้าพ่อค้า confirm แล้วของเขาคือหนึ่งเดียวในลพบุรีนะครับ
น้ำเข้มข้นด้วย เพราะว่าที่ร้านที่อื่นเขาหมดแล้ว
หมดแล้ว
นะเหลือหนึ่งเดียวในลพบุรีต่อไปค่ะสุวรรณาทอดมันปลาค่ะชุดละห้าสิบบาทนะคะแต่ว่าแพ็กเกจเนี่ยสามารถถือถ่ายรูปได้เลยนะ
ใช่แพ็กเกจ สวยงามเห็นไหมเหมาะกับเข้ากับธีมงานงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ของเรานะครับ
อื ม ใช่ค่ะแล้วเราก็ใช้เขาเรียกวัสดุธรรมชาติในทั้งส้มเลยน้องแบงค์
ใช่จากธรรมชาติ ใช่ครับ
นี่อันนี้ถือไปด้วยได้เลยนะคะ
ขอบคุณ
สามชุดเนาะ <laughs> ต่อไปนะคะนี่เป็นร้านน้ำผลไม้ปั่น
น้ำผลไม้ปั่น
ชื่นใจถ้าช่วงอากาศ
ใช่ อากาศร้อนๆเดินเหนื่อยๆแวะมาทาน
ไม่เราไม่ได้เดินเหนื่อยเราเหนื่อยอะ
เรา อากาศร้อนๆเหนื่อยๆอ่าแวะร้านนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
น้ำผลไม้ปั่นนะครับ
ค่ะ พี่แบงค์อันนี้พี่เพิ่งเคยเห็นเขาเรียกว่าอะไรคะที่เขาไม่หอยทอดเป็นอะไรนะ
ต่อมาหอยทอดหอยหอยโครกหอยโครก
เป็นหอยโครกแปลกมากเลยนี่พี่หนุ่ยหอยโครกหอยโค
หอยโครกหอยทอด
ดูท่าจะกรอบมากเลยนะคะ มีหอยพกชิ้นละสามสิบห้าบาทใช่ไหมคะราคาไม่แพงเลยน้ำจิ้มมีให้ทั้งซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มเขาเรียกน้ำจิ้มหวาน
ใช่ อ่า ปกติจะมีแต่น้ำจิ้มหวานเนาะ
ใช่แล้วจะมีแต่น้ำจิ้มหวาน
ร้านนี้มีซีฟู้ดด้วยเผื่อใครอยากทานแล้วเลี่ยนเนาะมีซีฟู้ดด้วย
ค่ะต่อไปเราก็มาอยู่กันที่นี่เลยปลาช่อนนะคะขนม
ห่อหมกปลาช่อนจ้า
แล้วก็ขนมห่อใบตองมีทั้งของคาวของหวานในที่เดียวกันอาจจะโชว์นิดนึง อือหือกลิ่น
ใหญ่เต็มหมกเลยจ้า
เอาหน้าเอาตาค่ะ
หมกใหญ่มากนะคะ
กำไรไม่ว่า
อ่าแม่
กำไรไม่เน้น
กัน
แม่แม่ค้าบอกไม่เน้นกำไรเน้นร่วมกิจกรรม
แต่บอกก่อนนะว่าทำสดวันต่อวันดูด้านหลังได้เลยนะคะกำลังปั้นกำลังปิ้งกันเลย
จ้า
เห็นไหม
โอ้โห
ใช่
ถึงว่ากลิ่นหอมมากแล้วขนมอะไรคะห่อห้าห่อยี่สิบบาทใส่ไส้
ใส่ไส้กล้วยฟักทอง
กล้วยฟักทอง
ห้าห่อยี่สิบ
พี่แบงค์ถูกเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
ถูกมากเลยนะ
ได้จ้ะ
ชิมได้เนาะเดี๋ยวน้องกลับเดี๋ยวน้องวนอีกรอบนึงนะ
อ่า
ต่อไปเป็นคนรัก
ต่อมาเป็นผักทอด
รักรักสุขภาพผักทอด
ใช่
น้ำมันน้ำมันนี่สะเด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะหอมกรอบเลยแล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดให้ด้วย
อ่า
อันนี้เป็นอะไรทอดคะนี่
หนังไก่
อ๋อหนังไก่ทานเล่นได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีเกี๊ยวทอด
ยังมีเกี๊ยวใช่ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเดินคือน้ำลายเอื้อกเอื้อกแล้วพิธีกร ผ่านมาหลายร้านน้ำลายหกแล้วนี่กับผัดหมี่กล่องละยี่สิบห้าบาทอันนี้คืออะไรคะข้างใน
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมของอะไรเหรอคะ
น้ำเชื่อม
อ๋อทานกับขนมนะคะเขาบอกว่าร้านขนมบ้านคุณยาย
ทานกับขนม อ่า ข้าวต้มน้ำวุ้นข้าวต้มน้ำวุ้น
อ๋อที่บอกว่าอบเทียนหอมใช่ไหมแล้วก็ขนมไข่สูตรโบราณด้วยนอกจากนั้นยังมีขนมตาลพี่แบงค์กล่องละห้าสิบเองอ่ะ
ใช่ครับถูกมาก
ถูกมากแล้วช่วงนี้เนาะตรุษจีน
อ่านี่ช่วงนี้เทศกาลตรุษจีน
ขนมเข่งแล้วเป็นขนมเข่งโบราณนะมีใส่ไส้พวกธัญพืชด้วยนะเม็ดบัวด้วยนะพี่แบงค์โอ้โหเรียกว่าเดินตลาดนี้นะคะเดี๋ยวเราจะวนมาอีกรอบนึงนะแม่
ขนมเค้ก
ทางนู้นส่งสายตาแล้วไม่กล้ามา
อ่าต่อมาเป็นกลุ่มแม่บ้านท่าศาลานะครับ
อ่ะอยู่กับแม่ไฉไรเจ้าเดิมนะคะเรื่องเครื่องดื่มสมุนไพรต้องไว้ใจแม่ไฉไรเลยกับน้ำนมน้ำข้าวโพดสำนักงานเราสั่งบ่อย
นม ใช่ใช่
หอมหวานมันมีเนื้อด้วย
นมน้ำข้าวโพดอร่อยมาก
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีน้ำกระเจี๊ยบน้ำลำไยน้ำอัญชันคือมีหลากหลายเลยนะคะหรือว่าใครที่ต้องการจะไปทำเองที่บ้าน
ใช่ครับ
มีเป็นห่อให้ด้วยนะคะ
อ่า
มีห่อละสามสิบห้าบาททางน้ำมะตูมโอ้โห แบงค์พี่ฝากนะหนูไลฟ์ต่อเลย พี่น่าจะอยู่ในนี่แหละตัวบ้านอ้วน
ต่อมาอ่ายำเสียบไม้นะครับยำเสียบไม้
โอ้โหยำเสียบไม้ อ๋อผัดไทยของขู่แล้วค่ะแบงค์ เดี๋ยวเราข้ามผัดไทยเลย
ต่อมาอ่ายำเสียบไม้มี
มีหลากหลายเลยอันนี้อะไรอะไรคะนี่มีเยอะมาก อะไรนะคะ ห้าบาทเองอ่ะ
ห้าบาทเท่านั้น
ถูกมาก โอ้โหเรามีหลากหลายเลยใครชอบอาหารทะเลเนาะใครชอบนี่หมูเนื้อมีหมดนะคะ ต่อไปนะผัดไทยที่คลองขู่นะคะไข่ ผัดกันใหม่ๆสดๆเลยค่ะ
ผัด ผัดไทยนี่พ่อค้าไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกลูกค้า
ทำไมอ่ะ
ใช้ใช้เคาะกระทะ
เคาะไล่หรือเคาะเรียกเนี่ย
เป็นวิธีการเรียกของ เรียกลูกค้า
โอ้โหแล้วไข่เป็ดนี่ฟองใหญ่มากเลยน้องแบงค์ถ้ากินร้านนี้มีแต่คุ้มเพราะว่าเครื่องเคียงที่พี่ดูนะสังเกตนะ
ใช่
เครื่องเคียงโบราณทั้งนั้นเลยที่แบบว่าต้องมีในผัดไทย แล้วไม่ใช่ส่วนผสมอย่างอื่นเลย มีนี่มะม่วงด้วยขาดไม่ได้นะคะแบงค์
ใช่ใช่ครับ
แล้วมีโรย
ผัดไทยเจ้าไหนที่มีมะม่วงเจ้านั้นสูตรเด็ด
นี่นี่มีโรยด้วยมีโรยด้วยนะคะ
นี่ของเกี๊ยวเกี๊ยวกรอบเกี๊ยวกรอบถ้าใดสนใจเชิญด้านในได้เลยนะครับผัดไทย
ต่อไปค่ะนี่เป็นเขาเรียกว่าสี่พี่น้องลูกชิ้นไก่ทอดอันนี้เป็นไก่ใช่ไหมคะ
ลูกชิ้นไก่
อ๋อเป็นลูกชิ้นไก่สำหรับคนที่ไม่ทานหมูทานเนื้อก็มีทางเลือกด้วยเฮ้ยพี่แบงค์มาตลาดเดียวจบเลยเนี่ย
ใช่ใช่ เราเรามาที่เดียวเรามีครบ
พี่ว่าน่าจะอิ่มตั้งแต่สามร้านแรกแล้วค่ะ นี่ต่อไปก็เหลือไม่เยอะแล้วดาวรุ่งขนมไทย
อ่าต่อไปเป็นขนมไทย
ที่เห็นโล่งๆนี้ไม่ใช่เอามาน้อยนะหมดค่ะ
หมด
จริงๆเราทำมาห้าเราขายไปสามเหลือสองแล้วแม่เนาะ
ขายดี
ว่าบาปที่ขนมหม้อแกงขึ้นหม้อมากเลยคนใครเป็นคนทำคะโน่นค่ะ
นี่หม้อ หม้อแกงถ้าเกิดจะอร่อยนี่หน้าต้องยักษ์อย่างนี้นะ
หนักอ๋อหน้าต้องยาวเหรอแสดงว่า
ใช่เวลาเวลาขึ้นนะหม้อแกงต้องหน้ายักษ์
เราจะสวยเราต้องได้แล้ว
อ่า
อ่าโอเคสบายใจแล้วหนึ่งนะคะแล้วก็มีขนมที่วนเวียนกันหลากหลายมากนะคะต่อไปค่ะ ให้มาทางนี้ก่อนเนาะแล้วเราก็วนกลับทางเดิมใช่ไหม โอ้ปลากิมไข่เต่า
อ่ามาขนมไทยแล้วก็ปลาเค็ม
ขนมโบราณมีไส้กล้วยด้วยน้องแบงค์ตอนนี้เหลือแต่ไส้เผือกแล้วใช่ไหมคะ แบงค์แบงค์เหลือแต่ไส้เผือก
เหลือแต่ไส้เผือกโอ้แสดงว่าขายดีมาก
ขายดีนะไส้กล้วยหมดแล้วนะตอนนี้นะคะแล้วปลากิมค่ะอ๋ออันนี้สูตรเด็ดที่เคยชิมแล้วจะบอกว่าเขาไม่ได้หวานเลี่ยน
ใช่ ปลาเค็มปลา หวาน อ่ามันมัน
มันมันเอามา
หวานมันมัน
อ้าวร้านนี้เก็บแล้วค่ะแบงค์ร้านอะไรเอ่ย แม่บอกโอ้ลูกมาตั้งแต่หกโมงแล้วตลก
โอ้ตลก
เออขายยังไงนี่แม่เอาจริงๆคุณผู้ชมอยากให้มาตั้งแต่เขาในช่วงเย็นเลยนะแดดร่มลมตก
ใช่มามาตั้งแต่ช่วงเย็นได้
พอดึกๆคือเข้าหน่อยเนาะคนเยอะแล้ว
อ่าแดดร่มลมตกเนาะ
หมดนะแบงค์หมดไวมากอันนี้กี่ทุ่มเอง
ใช่ครับ ใช่นี่เพิ่งสองทุ่มกว่า
เพิ่งสองทุ่มกว่านะคะแล้วก็ทอดมันเขาบอกว่าไปกินของนครปฐมอร่อยมาเจอเจ้านี้ก่อน
เรา
นครปฐมนี่ก่อน
ใช่ครับตลาดซาโม่นเราต้องมาชิมที่ตลาดซาโม่นเราก่อน
ใช่ค่ะแล้วถ้าใครแบบเปรี้ยวปากอยากแซ่บมานี่เลยค่ะอุ้ยจิ้มตา
ส้มตำ
ส้มตำส้มตำแซ่บๆของบ้านปลาสามสิบห้าบาทเดียวส้มตำครกละสามสิบห้าบาทมีอยู่หรอ่
ส้มตำไส้กรอกทอด ใช หายากนะต้องต้องมาที่ตลาดนี้เท่านั้น
แม่ ใช่ สี่สิบห้าสิบนะเดี๋ยวนี้
ใช่ต้องมาที่ตลาดซาโม่นของเราเท่านั้น
โอ้โหแล้วมีนี่อาหารเครื่องเคียงไส้กรอกอีสานลูกละห้าบาทแล้วลูกใหญ่มาก
ถึงเราจะขายของอีสานนะแต่ว่าเราไม่ค้าเราแต่ชุมพรนะ
นี่ขนมบ้านคุณยายคุณคุณยายเพิ่งไปคุณยายนี่ไปรำ
อ่คุณย่า ขนมบ้านคุณย่า
คุณย่าไปรำอยู่ลานวัฒนธรรมเสร็จ
อ่าใช่
วิ่งมาปิ้ง โอ้ สุดยอดค่ะ อันนี้เป็นขนมอะไรคะ
อันนี้เป็นขนมปิ้ง
ไม่ไม่ต้องใส่พริกเยอะ
อันนี้เป็นหม้อแกงอันนี้
แต่ว่า
อ่า
เป็นเม็ดขนุน
มีหม้อแกงมีขนมขนมปิ้งนะคะ ทำวันต่อวันแล้วก็มีขนมเผือกโอ้โหแล้วเป็นอาหารโบราณนะ
ใช่เป็นอาหารโบราณขนมปิ้งนี่หาหาทานยากแล้ว
เพราะว่าหาทานยาก เพราะว่าพี่ไม่ค่อยเห็น
ใช่
เพราะว่าหลายตลาดเลยไม่มีเลยนะคะ ต่อไปค่ะนี่กำลังยำเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดนะคะยำใส่ถุงมือ นี่ยำใหญ่เลยยำแหนมอุ้ยแบงค์กลิ่นหอมมากอ่ะ
หอมน่ากินนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปส่งนะคะ
ได้ครับ
ส่งสองหรือส่งหนึ่งส่งหนึ่งตัดออกจากกองมรดกก่อน ต่อไปนะคะเป็นนี่เลยเขาเรียกว่าส้มโอแกะนะคะ แล้วก็จะมีเกี๊ยวนึ่ง ตอนนี้เขากำลังฮิตกินเลยนะ เกี๊ยวนึ่งเนี่ยจะมีทั้งไส้หมูไส้กุ้งไส้เห็ดนะคะ
ใช่
อันนี้เจ้าของร้าน
อัน อันนี้ดูแล้วแม่แม่ค้านี่น่าจะเหนื่อยไปรำเหนื่อย
ตามเหนื่อย่
ใช
คือนอกจากนี้นะคะ เรายังมีน้ำตาลสดนะน้องแบงค์ของคุณปุ้มด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วมีน้ำตาลสดมีแบบปั่นด้วย
แล้วก็มีแบบปั่น ค่ะ แล้วก็มีแบบ ใช่ ต่อไปค่ะเป็นลพบุรีเจี๊ยบลพบุรีไอติมกะทิสดบุฟเฟ่นะ
อ่าไอติมกะทิสดนี่บุฟเฟ่ต์นี่นี่แม่ค้าให้มาแล้วนี่แม่ค้าให้ชิมแล้วเห็นไหม
พี่ถามหน่อยบอกว่า สามสิบเนี่ยใส่ได้หมดเลย
ใส่หมด
สี่สิบก็ใส่ได้หมดห้าสิบใส่ได้หมด
เต็มที่
อ่ะพี่หนุ่ยกลับบ้านกัน
แม่ค้าบอกเต็มที่
ยกกลับบ้านกัน
นี่นี่
กลับบ้านไหมคะ
นี่ขนาดตักให้เราเองนะนี่ขนาดแม่ค้าตักให้เองนะเนี่ยเรายังไม่ได้ตักนะใช่แม่แม่ค้าไม่ห่วงเครื่องเลยครับ
ไม่ห่วงเครื่องถ้าใครชอบนะ มาเลยค่ะ บอกเลยว่าคุ้มนะ แม่ค้าบอกว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มอย่างเดียวนะคะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นข้าวจี่ลักษณะหนึ่งเนาะตอนแรกก็เห็นปั้นกลมๆพี่แบงค์ตอนรับวันวาเลนไท
ข้าวจี่ใช่ครับ อ่าอันนี้เป็นข้าวจี่ ข้าวจี่ทันสมัยอ่าข้าวจี่สมัยใหม่
น์
ให้ให้เหมาะกับแบบวัยรุ่นน่ารักน่ารักนะครับ
ใช่ใครหิว หิวหาความรักไม่มีความรักมาร้านนี้เลย
ใช่
ร้านนี้ก็มีหัวใจให้นะคะ
นั่นแหละ อ่าน่ากินเห็นไหมน่ากิน
ต่อไปนะคะเป็นชมรม To be number one นะคะสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรี วันนี้มาออกร้านด้วยนะคะ ก็คือมียาดมจำหน่ายยาหม่องสมุนไพร
ยาหม่องสมุนไพร
แล้วก็เฉาก๊วยน้ำตาลอ้อยนะคะ น้ำตาลแพงช่วงนี้น้องก็เลยเอาน้ำตาลอ้อย
น้ำตาลเฉาก๊วยต้องทานกับน้ำตาลอ้อยใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจะหอม
เพื่อสุขภาพค่ะ เพื่อสุขภาพมันจะหอมกว่าอันนี้เขาเรียกว่าไข่พรหมลิขิต
หอมหวานใช่ครับ หมดแล้ว
ขายดีค่ะหมดแล้ว
ขายดี
ไข่พรหมลิขิตกล้องดูก่อนไหนนะไข่ลิขิตวะ ขอบคุณมากเขาหมดแล้ว ถึงบอกบอกว่าให้รีบมานะคะ แล้วนี่เลยรวมสารพัดไก่ทุกอย่างสิบบาท พี่แบงค์ทำไมตลาดนี้ดูขายของถูกจังเลยอ่ะ
ใช่ครับตลาดนี้เอกลักษณ์ของเราหนึ่ง
ถูก
ใหม่สองสด
ค่ะ ค่ะ
สาม
ถูก
สะ อาด
สะอาดสี่
ราคาถูก
ราคาถูกคือเขาขายเขาไม่ได้เอากำไรเขาเอาหน้า
ใช่ใช่เน้นเน้นเน้นร่วมงานเน้นร่วมกิจกรรม
เน้น เน้นร่วมงานเน้นร่วมกิจกรรมเหนื่อยไม่ว่า แต่เสียหน้าไม่ได้นะคะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูในช่องกลางก่อนน้องแบงค์บอกว่าเรายังไม่ได้ไปช่องกลางเลยนะคะ อาหารค่อนข้างที่จะแบบแต่ละบูธเนี่ยจะหมดแล้วนะน้องแบงค์ อันนี้ก็มีนะคะเป็นลูกชุบ และมีพักเครื่องเลยนะน้องแบงค์ อันนี้แน่ใจนะหลากหลายมากจำหน่ายเหรียญที่ระลึกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่นี่เลย เกี๊ยวลูกใหญ่ๆโตๆเกี๊ยวลูกละกี่บาทคะแม่
ใช่ครับ
ขนมจีบกล่องละสามสิบ
ขนอ่าสามสิบบาท
เอาขนมจีบ
ใช่ขนมจีบ
ขนมจีบสามสิบบาทนะคะ ชุดหนึ่งนี่ใหญ่มากเลยนะ
อิ่มนะครับชุดชุดเดียว
นี่เราดูดิน่ารักมากเลยขนมลูกชุบแม่ชุบอ่ะ
แม่แม่ชุบแต่ใช้ชื่อลูก
แม่ชุบอ๋อแต่ใช้ชื่อลูก เอาลูกหากินเนาะลูกชุบต่อไปค่ะใครหนีก๋วยเตี๋ยว
ใช่
มี
ก๋วยเตี๋ยวหมู
ครบเลย
นี่ไงร้อน
ส้มตำขนมหวานก๋วยเตี๋ยว มีข้าวไหมนี่
ๆใช่ ข้าว ข้าวมีนี่ของ
อ๋อข้าวอิสลามของแม่แม่อิส่ลามนะคะ
ของแม่แม่ใช
นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกโบราณโอ้โหแบงค์ใกล้หมดแล้วนะตอนนี้
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณใช่ครับ ดูแม่ค้าซะก่อนโบราณแค่ไหนเลยดูแม่ค้า
และนี่นะคะ นี่ข้าวเม่าทอด
ข้าวเมาใช่
แล้วก็มีไข่นกกระทากำลังซื้อกันอยู่เลยนะคะ แล้วก็ทอดไข่พี่แบงค์
กล้วยแขก
ทอดไม่ทันอ่ะ
กล้วยแขกที่ที่เมืองแขกไม่มีครับมีแต่เมืองไทยใช่
อ่ะมีที่ไทย แล้วที่อื่นไม่มีตลาดซาโม ต้องมาที่ตลาดลานวัฒนธรรมนะคะ กลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ แล้วนี่ข้าวโป่งข้าวเกรียบโป่ง
ข้าวเกรียบโปง
นี่นี่
ข้าวเกรียบโปงคนรุ่นใหม่เห็นไหมนี่นี่คนรุ่นใหม่เป็นคนย่างด้วย
โอ้โหทำยากนะแบงค์
ใช่
ทำไม่ได้ไม่ไหม้ก็แตกนะ แล้วก็มีน้ำตาลอ้อยด้วยนะคะ เดินไม่หมดอ่ะทำไงดี ไม่ไปเอาไม่ได้เดี๋ยวน้อยใจกันอีกนะ ต่อไปเป็นขนมเบื้อง
ขนมเบื้องเมืองลพบุรี
อ๋อป้าจีเจ้าเก่าหน้า
เจ้านี้เจ้าดังเจ้าเด็ดใช่ใช่ครับ
ธนชาตินะคะ วันนี้แม่เขาแต่งตัวสวยเลยนะ
ใช่
วันอาทิตย์สีชมพูแหละดูออก
คุณคุณป้านี่ออกหลายรายการแล้วนะ
อ่า
ใช่ครับเป็น
พี่แบงค์ที่เขามีต่อ
ขนมเบื้องสูตรเด็ดของลพบุรีเลย
ใช่เขามีต่อคิวใช่ไหมรับหิ้วด้วย
ใช่ใช่
ตรงนี้อยู่ที่ตลาดกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ
ใช่
ถ้าใครได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้ว มาเหอะมาชิมเหอะตอนนี้ใกล้หมดแล้ว เรายกเชียงใหม่มานี่แล้วค่ะน้องแบงค์สตรอเบอรี่ค่ะ
ใช่
โอ้ถุงใหญ่ถุงละเท่าไหร่คะ
ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่ครับที่ตลาดวัฒนธรรมซาโม่นของเราก็มีสตรอเบอรี่ขายนะครับถุงหนึ่งห้าสิบบาทเอง
ห้าสิบบาท
ใช่ครับถูกมากถูกมาก
ถุงใหญ่มาก อันนี้เป็นอันนี้น่าจะเป็นเจ้าของไร่จากเชียงใหม่มาขายเอ่งนะคะ
ใช
ถ้าถูกขนาดนี้ และยังมีกาแฟโบราณโอเลี้ยงชาดำเย็นนมเย็นชาเขียว โอ้โห พี่แบงค์ น้ำนี่เยอะมากนะคะ บอกว่าให้เลือกแล้วเป็นสูตรโบราณนะพี่แบงค์
ใช่ครับโบราณ
นี่ต่อไปอะไรคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ
ต่อมาอ่ามีมีกรอบ
ค่ะ
มีกรอบแล้วก็
ค่ะ
มีกรอบแล้วก็ยำลูกชิ้น
ยำ ค่ะ
ยำลูกชิ้นสูตรเด็ดนะครับ
ค่ะ
สงสารช่างกล้องจังเลยอ่ะ น่าจะหิวแล้วคือน้ำลายเอื้อกเลย
อ่าอย่าอย่าว่าแต่ช่างกล้องเลยเราก็หิว
น้ำลายสอละสิ
เออยำลูกชิ้นทำไมน้ำจิ้มเด็ดขนาดนั้นอ่ะอุ้ยแล้วเขานึ่งใหม่ใหม่สดเลยนะพี่แบงค์
มันน่าน่าทานมากเห็นไหมล่ะเออ สุดยอดดูแม่ค้าก่อนดิแม่ค้าสวยไหมล่ะดูแม่ค้าก่อนเห็นไหม
โอ้โหเด่นเข้ากับแม่ค้าแล้วก็ปลาส้มฟัก
ตอนนี้ไม้ละสิบบาทยำฟรียำ
อ่าสิบบาทยำฟรีแม่ค้าบอกสิบบาทยำฟรี
สำหรับคนที่บอกว่า ใจดีเห็นไหมล่ะ
ใช
ยำฟ่รีด้วย
ใช่เพราะแม่ค้าบอกว่า
นี่อยู่ใกล้อยู่ใกล้เสาไฟต้นใหญ่
ตอนนี้ และอันนี้นะคะเป็นปลาส้มฟักที่ทอดให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเครื่องเคียง
ปลาส้มฟักใช่ครับ ปลาส้มฟักนี่มาลพบุรีเราต้องทานปลาส้มฟัก
ต้องทานเดี๋ยวงั้นมาไม่ถึงสำหรับนักท่องเที่ยวที่บอกว่าผ่านไปผ่านมาได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้นะคะ
ของเด็ดของลพบุรี
อยากเชิญชวนมาเที่ยวตลาดชาติพันธุ์นะคะ ตลาดซาโม่นหรือที่เรารู้จักกันนะคะ
อ่าต่อไปเป็นหมูสะเต๊ะเมืองลิง
หมูสะเต๊ะเมืองลิงนะคะ
ใช่ครับ
เป็นชุมชนคุณธรรมวัดอัมพวันด้วยน้องแบงค์สูตรดั้งดับตับดั้งเดิมนะคะอืมกำลังขอบคุณค่ะ
นี่แหละ สูตรเด็ด
รับมั่งเนาะเดี๋ยวแบงค์ไม่มีมือถือ
อ่าใช่
ต่อไปเข้าแช่พี่ทานแล้วค่ะ
ใช่ครับ
พี่บอกเลยว่าเมื่อกี้พี่ลงจากเป็นพิธีกรลานวัฒนธรรมตลาดสว่างพี่ซัดข้าวแช่แล้ว
อ่า
เจ้านี้เลยพี่บอกเลยว่า
ข้าวแช่เจ้านี้
หอมมาก
อร่อยหอม
อร่อยมากแล้วก็เครื่องเคียงพี่แบงค์อร่อยจริง
ใช่
ๆ สดชื่นมากเวลาที่ทาน
หายากนะหายากนะกะปิลูกกะปิ ลูกกะปินี่ใช่ลูกกะปิของเราของข้าวแช่เนี่ยหายากน้อยท่านจะทำได้
ค่ะ
แล้วอีกอีกอย่างหนึ่งของสำคัญของร้านนี้
ค่ะเมี่ยงดอกบัว
นอกจากข้าวแช่ที่อร่อยแล้วเมี่ยงดอกบัว
ขึ้นชื่อเลย
ใช่ครับ
นะคะ ใครอยากชิม
เมี่ยงดอกบัว
ใครอยากทาน มาซื้อได้เลยราคาไม่แพงข้าวแช่หกสิบบาท
ใช่ครับ ราคาไม่แพงใช่
ทำยากกว่านะน้องน้องแบงค์
ทำยากกว่ามาก
ใช่ค่ะ แล้วขนมแม่นิด แม่นิดไปไหนแล้วเนาะ
ขนมบัวแม่นิด
อ๋อ
แม่นิดไม่อยู่แล้วอันนี้หลานของคุณแม่นิดแล้ว
แม่ หลานหลานคุณแม่นิดมาแล้วนะคะ ยังโอ้ตลาดลานวัฒนธรรมก็ขายแบบ
ใช
พี่แบงค์ทอด่ไม่ทันนะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะเวลาที่ใครผ่านไปผ่านมานี่ซื้อกันตลอดเพราะว่าเป็นขนมโบราณหาทานได้ยากแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ทำยากด้วยที่มันจะขึ้นมาเป็นเม็ดบัว อันนี้นะคะมี
เคยลองทำแล้วนิดยากมากไม่ผ่าน
ค่ะ อ๋อไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ใช่ตอนนั้นที่ไปวัดอรุณกันทำไม่ทันแล้วยิ่งไปทำของเขาเละอีกนะคะ
ใช่
ต่อไปนี่ค่ะเป็นร้าน Slurpee นะสำหรับคนที่แบบว่าหิวคอแห้ง มามีไข่เค็มสดด้วยนะคะ สูตรเกลือฮิมาลัยนะคะ
อ่าของสีสกุล
สีสกุลด้วยนะคะ
มีน้ำพริกด้วย
โอ้โห แล้วก็มีชุดนะคะที่ขายหน้าร้านด้วย ตกแต่งร้านเอาจริงๆ พี่นึกว่าเป็นอีกหนึ่งบูธที่แบบว่าสามารถเข้ามาถ่ายรูปได้
ใช่
น้องแบงค์เราครบหรือยังหรือว่าเราฝั่งซ้ายอ๋อ
ยังเหลืออีก
น้องพันธุ์บอกว่าพี่ออฟยังเหลืออีก
เหลืออีกหน่อย
ตายแล้วร้านทำไมกว้างขวางขนาดนี้คะ
นี่นี่เรายังเดินไม่ครบเลยนะเรารู้สึกแบบ อ่าเต็มไม้เต็มมือ
ใช่ จริงๆจริงๆเขาก็ยื่นให้แล้วนะเราบอกว่าเดี๋ยวเรารับหลังไมค์เพราะไม่งั้นคือแน่นไปหมดเลยคุณผู้ชมจริงๆถ้าดูไลฟ์สดของพี่หนุ่ยอยู่นะคะของเขาเรียกว่าอะไรนะจำชื่อพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยชื่ออะไรนะสันอะไรนะ สันสันติชัยตายแล้วนะโดนไล่ออกจากไลฟ์เลยพี่สันติชัยนะคะยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะจะได้ติดตามความเคลื่อนไหวของสำนักงานวัฒนธรรมของเราว่า
ใช่ครับ
เราไป
ช่างภาพฝีมือดี
ที่ไหนบ้างใช่นะคะติดต่อได้แต่ตอนนี้หลังงานวางแล้ว
หลังงานวางใช่
จองตัวไว้แล้วนะคะ
รับถ่ายภาพรับถ่ายภาพ
ค่ะเชิญค่ะอันนี้นะคะถ้าดูแล้วกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ติดตามกันด้วยอ่ะอันนี้ต้องลองว่ะ อันนี้ต้องลองไว้ก่อนนะคะ
อันนี้ต้องลองสักคนละหน่อย
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรพลังช้าง
ดื่มแล้วสู้ซ่า
เอาไงดีล่ะพี่แบงค์พี่แบงค์เอาพลังเสือโคร่งหรือว่าโด่งไม่รู้ลง
เดี๋ยวเราจบไลฟ์ก่อนก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรารอจบไลฟ์ก่อน
นี่มันเปรี้ยวปากแล้วนะเขาจะไม่รู้ว่ามันรสชาติเป็นยังไงหรือเปล่า จะโดนตัดออก
อ่าต่อมาขนมปั้นแป้งนะครับ
ต่อไปค่ะขนมปังแป้งนะคะ
ขนมนี้ต้องใช้ฝีมือนะในการปั้น
อันนี้อันนี้พอเสร็จแล้วนึ่งก็จะเป็นรูปร่างใช่ไหมคะอ๋อกำลังนึ่งอยู่เดี๋ยวขออนุญาตแอบดูอุ้ยพี่แบงค์ตัวเขาพองอ่ะแล้วเขาน่ารักด้วยนะ
ใช่ ด้านในมีไส้อ่า เป็นรูปตัวการ์ตูนเนาะหลายๆอย่าง
แล้วก็ยังมีลูกชุบ
น่าทาน สวยและทานได้
ค่ะ ส่วนราคาได้ไม่ต้องห่วงว่าจะอันตรายนะนี่กำลังปั้นกันอยู่นะคะ
ใช่ นี่เห็นไหมนี่ป้ายก็สดๆใหม่ๆเลย
ใส่ถุงมือด้วยนะคะอันนี้ไม่ต้องห่วงในเรื่องของความปลอดภัยนะคะต่อไปอีกร้านหนึ่งเขาเก็บแล้วค่ะขายหมดแล้ว
ใช่ หมดแล้วอันนี้เป็น
พี่แบงค์เราต้องมีสมาธิในการทำงานนะคะช่วงนี้
ผ้าถุงมอญผ้าถุงมอญ
จะกินเก่งมาก นะคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เข่าโขกงานเย็บมือ
เป็นงาน handmade นะเขาเรียกว่าหนึ่งชิ้นเลย
อ่างาน handmade น่ารักน่ารักใช่ครับ
แล้วมีหนุมานด้วยพี่แบงค์โอ้มีเป็นหลากหลายตัว
เป็นพิพิธภัณฑ์หลากหลายอย่างเนาะที่นำมาทำใช่
ค่ะทำมือทั้งหมดนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นงาน handmade ที่ขายอ่ะร้านต่อไปค่ะพี่แบงค์เขาเป็นเรื่องเครื่องประดับนะสำหรับใครที่
ก็ดี handmade ครับก็คือ
มาแล้วแบบว่าเครื่องผมไม่ครบ
ใช่
เขามีที่รัดหูด้วยมีที่เสียบผมแบบพี่ออฟด้วยนะอุ้ยจอนหูสวยมากพี่แบงค์อันนี้ค่ะ
มีหมด ใช่ครับ
รับหิ้วนะคะ ชิ้นละเท่าไหร่คะจอนหู สองร้อยห้าสิบแต่ระยะมากพี่แบงค์
สองร้อยห้าสิบ ถูกนะ งานฝีมืองานฝีมือถูกถูกมาก
สวยมากเลยนะคะ เป็นงานฝีมือแล้วเป็นงาน handmade เขาเรียกว่าเป็นสินค้าสิ่งของภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของ
ใช่ ใช่ครับ
กระทรวงวัฒนธรรมเราด้วยนะคะหรือว่าสำหรับใครอยากได้พัดได้ร่มนะหรือว่า prop เนี่ยตอน
อ่าเป็น prop prop ถ่ายรูปสวย
นี้ มาได้เลยค่ะเอาแหละตอนนี้เราจะเข้าสู่เขาเรียกว่ากลับมาเส้นทางเดิมแล้วนะคะสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาเราได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้อยากให้เข้ามาชมอีกอย่างหนึ่งที่กิจกรรมของตลาดลานวัฒนธรรมคือการสวดพระปริพร
ๆใช่ครับ
นะคะอ่าเริ่มสวดตั้งแต่ตอนกี่โมงคะ
เอ่อ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับหรือห้าโมงเย็นก็คือ
ค่ะ แม่แม่
เราเราเรามาที่ตลาดนี้
ค่ะ เราไปไหว้พระขอพรก่อนนะคะ
เราได้ไหว้พระได้บุญด้วย ครับใช่ครับ
พี่แบงค์การสวดนี้เป็นสวดแบบมอญแท้เลยไหมคะ
ใช่ครับเป็นการสวดแบบมอญแท้โดยเอ่อนิมนต์พระคุณเจ้าจากตำบลบางขันหมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาสวดที่ตึกพระเจ้าเหา
อ๋อค่ะแล้วก็จะมีผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันที่เป็นเขาเรียกเจ้าภาพแต่เราสามารถร่วมทำบุญได้นะคะสำหรับการจัดกิจกรรมดีๆนี้ก็คือสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีเราเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในการให้เขาเรียกว่าอ่า บรรเขาเรียกอะไรบรรยากาศแบบนี้เลยแล้วก็
ใช่
จัดแต่งขึ้นมาอย่างสวยงามมากนะคะในช่วงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะขอพักไลฟ์กันก่อนนะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้เราจะไปไลฟ์สดที่ไหนสำหรับของสำนักงานวัฒนธรรมจากกระทรวงวัฒนธรรมของเราเนาะแบงค์เนาะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวไงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ